สวัสดีครับ เลิกงานมามื้อนี้แม่บ้านเฮ็ดหยังให้กินบุ หยังกินล่ะครับ
ทำยำ
ว้าว ว้าว
ยำมาม่าใส่กุ้ง ปลาหมึก หมูยอ
เลิกงานมาค่ำพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดยำบักหลายหนึ่งสิกินหมดบ่
เฮ็ดได้สิกินเหลือติ
มึงหมูยอกับบักหลายหนึ่งกับปลาหมึก
โอ้ น่ากินจังเลย ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ
ยำทะเลนะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้ว มื้อนี้ลมหนาว
กินยำเผ็ดๆ ว่าติ
ยำเผ็ด
ๆ ใส่หยังแน่น่ะ
กุ้ง ปลาหมึก หมูยอ กับหอมใส่ลงไปเลย หอมกุ้ยช่าย น้ำยำ
น้ำยำมาตรฐาน
รสเด็ด ใส่ลงไป เป็นไง ตาแซ่บบ่
เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ว้าว
ซ้ำบักใหญ่หนึ่ง
หอม หอม หอม
คุณ ชงให้เข้ากัน มาเด้อ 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 มาเด้อนะคะ
เบิ่งหน้าคนเฮ็ด
<laughs> น่ากินหลาย ได้เฮ็ดกับข้าวพอได้กินอยู่เด้ รสชาติ
สังเกตบ่ยากพี่น้อง คันสังเกตคนอ้วนน่ะ แสดงว่าเฮ็ดแซ่บ คันสังเกตหมาอ้วนน่ะ <laughs> แสดงว่ากับข้าวบ่แซ่บ <laughs> เป็นหยังว่าติ แซ่บแท้ หมามีแต่หมาอ้วน
อันนี้ผัวอ้วนแม่นบ่
แม่น ผัวอ้วนแสดงว่าเมียเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ผู้อื่นบ่แซ่บซ่างให้แต่ผัวแซ่บพอ
โอ้ หอมอยู่ หอมอยู่พี่น้อง หอมอยู่เด้ล่ะ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ยำยั่วๆ
ซ้ำบักใหญ่หนึ่ง
น้ำลายแตกเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง หอม กุ้งตัวโตๆ
ชิมก่อน
ว่าแล้ว เป็นตาแซ่บพี่น้อง ให้เพิ่นซิมเบิ่งกัน
แซ่บ บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลย นัวพอดีแล้ว บ่แซ่บไปหาหมอ
ไปเฮ็ดหยังอะ
มันบ่แซ่บ
<laughs> ป่วยติ
เออ ป่วย ถ้าบ่แซ่บคือป่วย ไปหาหมอ มึงนะ ไผว่ากินแล้วบ่แซ่บไปหาหมอเด้อค่ะ
บ่ไปแล้ว
มึงนะ ไปไกลๆ เออ กดไป
เสร็จแล้วพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟจ้ะแซ่บขนาดเลย บ่แซ่บไปหาหมอเด้อพ่อใหญ่เตี้ย
บ่ไปแล้ว
บ่แซ่บไปหาหมอพุ่น จัดจานอย่างงามมึง
เรื่องหยังนี่ไป
พี่น้องพี่น้อง
ปื๊ดซะมาหลายแต่มันได้กินเหลือ
ซ้ำบักใหญ่นะ โอ้ยซ้ำบักใหญ่นะเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยบ่อ้วนก็อยู่บ่ได้เด้อ คักบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บผัวข่อยก็อ้วนนะ ไป
กินเลยนะพี่น้องบัด แซ่บเพิ่นน่ะ แซ่บพี่น้อง
ลม
แซ่บอีหลี
ลมหนาว
รสชาติกลมกล่อมมากเลย คล้ายๆรายการเด้อ
มึงแต่คนกินอ้วน
รสชาติก็ดีมากพี่น้อง แซ่บแซ่บ มันก็แก้มก็แตงกวานะ ผักกาดขาวอ่ะ มีแต่กะหล่ำปีกับถั่วฝักยาว กุ้งตัวใหญ่ๆ
ต้มมาม่า